อ่ะพี่น้องตอนนี้กับบ่ายโมงครึ่งนี่ <laughs> พาเบิ่งมันเลาะน้ำน้ำอัดน้ำหน้ามากับเด็กหญิงปุย ปุยตาเขอ่ะปุยมาให้เบิ่งอัดน้ำหน้ามือนั่นอันมือดำหน้านั่นเป้งน้ำออกเพิ่นว่าน้ำมันหลายหลายอันหญ้ามันฟูขึ้นทับอันต้นเขาม้วนดำไหมท่านนี้ไปปุยยังจะมาแวะคนจิท้ายคลิปอยู่นี่ไหมเอ๊ะพูดบุงกำลังอัดก็พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งยางเลาะไห้นี่มันเปงเปงมาใส่ไห้นี่แล้วไห้นั่นแหล้วไห้ที่หญ้าหลายกับดำไหมบ่ได้เอาน้ำอัดไว้ปล่อยน้ำออกเพิ่นว่าอันหญ้ามันฟูพุ่นนะอันที่ลกไว้ทับอันต้นเขาหมูดำไหมแล้วให้ปล่อยออกเมื่อวานก็ <laughs> มาอยู่หน้าแต่บ่ได้อัดน้ำไว้ <laughs> คิดบ่พอแม่บอกมาอัดก็เลยได้มาอัดมื้อนี้อยู่พี่ก็ไปโรงเรียนละจ้าพี่น้องใครแน่แล้วก็สิเลิกบ่ายสี่โมงสี่สิบก็ว่าอันเรียนพิเศษพร้อมกูสิสอนการบ้านให้นำพะนะ <laughs> พาไปเบิ่งเพิ่นว่าอันอัดน้ำไว้นั่นให้หญ้าน้อยมันตายนำมันไอ้ปุ๋ยไปก่อนเฮาแล้วรู้ดีรู้ดีดอกมันน่ะมันมากับหญ้าบ่ได้มากับข่อยแล้วไอ้ปุ๋ยนะมาหน้ากับหญ้าอันนี้สีครึ้มอีกแล้วครึ้มแล้วพี่น้องจุ่มนั่นโตอีกก็บ่จักดอกวันเมื่อคืนนี่ยางก็บ่ไปกรีดพี่น้องฝนตกแห้งคักว่าแต่บายมาตกบ่เศร้ามือแล้วก็ยังตกไปหาเลาะเลาะเบิ่งเราชมบอกชมวิวไปเฮาอืมอย่างสุดท้ายอันบ่มีหยังทายสเบิ่งกับมาหน้าแหละกลับไปสวนยางบ้านเขาอีดูดีก็อีหนูหลิงคิดฮอดจนว่าแล้วบ่ <laughs> ฟ้าบ่เห็นมันมาคำว่าไปมันนี่ก็หกมือแล้วมื้อนี้แม่เพิ่นว่าไปหาโรคเบาหวานเพิ่นว่าไปโรคเบาหวานก็ไปตั้งแต่ตีสี่เพิ่นไปยืนบัตรไว้ก็ได้โอ้ยป่วยอืมไม่ล่องเขากูไว้เห็นเนาะมึงก็ได้อืมหากินหัวคนนี่ป่วยเอ้ยขึ้นมาเถอะมึงลงไปยังเอ้เอียนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเขาปูอยู่ก็มีอยู่เด้อล่ะโอ้แต่ดินมันบ่ทอกันเกาะเหมือนกลางๆอันนั้นน้ำบ่มีดินบ่ทอกันเกาะไปพาเลาะเบิ่งอันนี้เขาปูอยู่นี่สามมื้อนั่นก็อันนี้แหละพี่น้องนี่ตามมาก็ลุยเขาดีดีข้าอยู่ว่าจะเอาอีแข็งมานะไม่แข็งก็สิว่าลงเขาคู่กันเนาะก็อีปุยเนี่ยอืมหาอัดน้ำยามนี่ก็เมื่อยข่อยก็ได้ ขาแจมในปุ๋ย เอามาแหลนมาหลด แต่ยังไปสวนยางมันไปน้ำ ยังขึ้นกับนอนบ้านข่อยแล้วแต่ว่ายังหมู่เว้นให้มันมาหน้ากับหญ้า ให้เล่นกับอีนิน แต่คันบ่มากเล่นกับอีแข็งก็อยู่ได้อยู่ ขี่รถท่านเปลี่ยนยี่ปุ๋ยขี่หาหกมือก็ได้ไปสวนยางก็ได้ขี่บ่เปลี่ยนได้จับขึ้นตลอด มันยังละปุ๋ยบางดิ มีหยังก็น่ะ หืม บ่มีอีปูเนาะ ไหลมันจับอีปูดีเดี๋ยวก็อีนิน <laughs> อีนินปูหนีบดังเอา เวียงกันเรื่องป่า เมื่อย โอ้หยังจิหลีดปะนั่น ดากก็มีแต่บาดแต่แผลไอ้ปุ๋ยอีนูดีเก อีนูหลิงตีอีนูหลิงบ่เคยตีแต่อีนูดีละมักตีมันน่ะ อันนี้พักกันหอม ยาปลูกไว้ก็พับไปเบิ่ง ฮะ คนใส่หมกุยางไกลมันน่ะ เดี๋ยว เกโอ้ยอีปุ๋ยเอ้ยอย่าพักยาอีห่าเนี่ย พักยามันเหน็บไว้ อยู่พ่นอยู่จอมไม่ปุ๋ยไปปลูกเบิด ยาว่าจะขอให้มีที อย่าไปลงเขาเด้อ แล้วพี่น้อง ของหันน้ำมันมีก็เลยสิมาอัดน้ำไว้ สักหน่อย ท้ายสุเบิงซ้ำนี่พี่น้อง
นี่หันนี่กงเหงาแล้วบ่
หืม ไปอย่าง พักเนี่ย โอ้ย น้องชมวิวท้ายสุเบิงซ้ำนี่แหละ เบิงวิวจักหน่อย อืม คือไม่ละจะเป็นแม่มันอย่างบายมากฝนอยากตกหลด ยางข่อยเป็นแนวไม้แหละตั้งแต่เต็มปูอยู่ พักนี้ก็ ที่เฮ็ดนี่สี่มือว่าเนี่ยฝนตกมื้อนี้คันบ่ไปก็หกมือหั่นแหล้ว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า เอามือเถอะละ